ตายเดียวนะครับ ตายเดียวเลิกนะครับผม ตายเดียวเลิกครับ ตายเดียว one time one time ไอ้แม็ก โอ้ย เวลาหมดแล้วนะครับ โอเค หมดเวลาครับ หมดเวลาครับ เลยไปสองนาทีแล้ว โอเค โอเค ขอบคุณครับ สุดยอดครับ ท่านประธาน Good job good job Good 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 ยิงสวย ยิงสวย นี่ครับผม โอเค thank you thank you thank you bye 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 อ่ะแบงค์แบงค์ยังอัดอยู่